เราไหว้พระพร้อมกันนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมะกะรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อัมหจริยาเมโพตีโห
ปาสาธิเกนะสัมปาเทถะ
อามะโพ
สาธุให้ทุกท่านมีปัญญาทรงจำด้วยกันทุกท่านนะคะ วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้มาเรียนเรื่อง นามรูปะปัจจยาสรายตนังนะคะ เรื่องใหม่แล้วนะ นามรูปะปัจจยาสลายตนังบนกระดานนะฮะ บาลีบนนี้นะนี่นะ อายตนะมุ่งหมายเอาอายตนะภายในคืออัจฉติกายตนะหก มีจักขายตนะ โสตายตนะคานายตนะ ชิวหายตนะกายายตนะ มนายตนะ นะคะอันนี้นะภาษาตรงนี้นะคะภาษาบาลีตรงนี้นะ อายตนะ ทั้งหกก็คืออัจฉตนะอัจฉติกายตนะหกย่อมปรากฏเกิดขึ้นนี่สัมภวตินี่นะตินี่คือย่อมย่อมปรากฏเกิดขึ้น ทีนี้นะ เพราะอาศัยก็คือนามรูปะ นี่นะอาศัยอะไรอาศัยนามอาศัยรูปนี่นะ ตามนี้นะคะคุณช่อใจดูก่อนนะเดี๋ยวค่อยจดนะคะ อาอาศัยนามอาศัยรูปปัจจยาเป็นเหตุ แต่ถ้าแปลก็คือว่า นามรูปะปัจจยาสลายตนังสัมภวติสลายตนะนะ ปราย่อมปรากฏเกิดขึ้นเพราะอาศัยนามรูปเป็นเหตุอย่างนี้นะคะ ทันไหมคะ ก็คือนามกับรูปเนี่ยเป็นเหตุให้ อายตนะเกิดอายตนะเป็นผลอย่างนี้นะอายตนะเป็นผล นะ ทีนี้ก็แยกออกมาอีกนี่นะนาม นามในที่นี้ก็คือเจตสิกสามสิบห้า นะคะเจตสิกสามสิบห้า ที่ประกอบ อยู่ในโลกิยะวิปากจิตสามสิบสอง ทีนี้เราก็ต้องย้อนไปอีกนิดนึง โลกิยะวิปากจิตสามสิบสองนี่มาได้อย่างไร ใช่ไหมคะเอาตรงนี้อีกทีนึงนะ โลกิยะวิปากจิตสามสิบสองมีอะไรบ้างก่อน คือมี อกุศล วิปากจิตเจ็ดใช่ไหมคะอกุศลวิปากจิตเจ็ดนะ อเหตุกะกุศลวิปากจิตแปด เท่าไหร่ละคะ สิบห้า นะ ใครที่ชำนาญตัวเลข <laughs> ตอนนี้เรียนคณิตศาสตร์ <laughs> ไล่ลงมาที่เป็นวิบากก็คือมหาวิปากจิตแปด นะบวกกันเข้าไปนะรูปวิปากจิตห้า ใช่ไหมคะได้เท่าไหร่ละ ยี่สิบแปดแล้วนะ ขาดอีกสี่ใช่ไหมคะ อรูปวิปากจิตสี่ สิบห้าแปดห้าสี่ คุณชอบใจ ได้แล้วคุณชอบใจตั้งมั่นมากนะ <laughs> คุณจันฉายทันนะ จันวาสนาทันนะคะ จันวาสนาอยู่ไหน อ๋ออยู่ทางนี้นะ <laughs> คุณนุชทันไหมคะทันนะ โลกิยวิปากจิตทั้งหมดสามสิบสองนี้เป็นผล นะนึกให้ดีกันนะเป็นผลเป็นผลจากอกุศลจิตสิบสอง มหากุศลจิตแปด รูปกุศลจิตห้า อรูปกุศลจิตสี่ ไอ้ที่พูดมานี่คือกุศลทั้งหมดเลยใช่ไหมคะกุศลอกุศลใช่ไหมคะ อกุศลสิบสอง เอาไปบวกกันนะ มหากุศลแปด นะ รูปกุศลห้า อรูปกุศลสี่ เท่าไหร่คะ
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าเรียกว่าเจตนากรรมยี่สิบเก้า จำได้ไหมคะ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากรรมวิญญาณใช่ไหม จำได้นะคะเรียกว่ากรรมวิญญาณก็ได้ นะคุณช่อใจนะเรียกได้หลายชื่ออย่างคุณช่อใจนี่ก็มีหลายชื่ออย่างนี้นะคนคนเดียวมีหลายชื่อเหมือนกันเลย ตอนนี้นะ อ่าอกุศลจิตสิบสองชื่อว่า เจตนากรรมก็ได้ใช่ไหมอกุศลจิตสิบสองนะชื่อว่าเจตนากรรมก็เรียก ชื่อว่ากรรมวิญญาณก็เรียก เข้าใจใช่ไหมคะเอออย่างเงี้ยเขามีหลายชื่อนะ ทีนี้ในส่วนของทั้งหมดรวมยี่สิบเก้าเนี่ยนะ เขาจะส่งผลมา ก็คืออกุศลจิตสิบสอง ให้ผลเท่าไหร่ฮะเต็มที่ เจ็ดก็คืออกุศลวิปากจิตเจ็ดใช่ไหมคะน่ะ มหากุศลจิตแปดให้ผลเท่าไหร่ฮะ สิบหก สิบหกมีอะไรมั่งอเหตุกะกุศลวิปากจิตแปด มหาวิปากจิตแปดนี่ให้ผลมากกว่าตนใช่ไหมคะ มหากุศลให้ผลมากกว่าตนบวกไปนะได้เท่าไหร่ก็ว่ากันนะ ต่อไปรูปกุศลจิตห้า ได้ผลมาเท่าไหร่ฮะผลิตผล ได้ห้า ก็คือรูปวิปากจิตห้ารูปาวจระวิปากจิตห้านะเออได้ละ อรูปกุศลจิตสี่กุศลนะสี่ผลิตผลได้เท่าไหร่ สี่เหมือนกันก็คืออรูปวิปากจิตสี่ ตัวเจตนากรรมยี่สิบเก้า พากันผลิตผลออกมาได้ทั้งหมด สามสิบสอง เข้าใจนะคะ นี่เราเราน้อมไปก่อนน้อมไปเรื่องเดิมๆนิดนึงเพื่อที่จะได้มาขึ้นหัวข้อตรงนี้ได้ง่ายขึ้น เมื่อ โลกิยะวิปากจิตทั้งหมดสามสิบสองซึ่งเป็นผลถูกไหมคะ ตอนนี้เนี่ย ตัวเองเนี่ยกำลังจะมาเป็นตัวเหตุบ้างแล้วล่ะ นะ ตัวเองเคยเป็นผลมาก่อนถ้าเอาตัวเองมาพูด ตัวเองก็ต้องเป็นเหตุเป็นเหตุให้กับเจตสิกกับรูปที่เกิดกับตนใช่ไหมฮะจำได้ไหมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วคุยกันเรื่องว่าโลกิยะวิปากจิตก็คือวิญญาณ ใช่ไหมโลกียวิปากจิตนี่เป็นวิญญาณนะ จิตเนี่ยเป็นวิญญาณ วิญญาณเป็นปัจจัยให้กับนามและรูป จำได้นะคะนะ คือวิญญาณนี่มุ่งหมายเอาครบให้หมดเลยก็คือโลกิยวิปากจิตสามสิบสอง เป็นวิบากหมดเลยวิบากจิตเรียกว่าวิญญาณ นะ เป็นปัจจัยให้กับนามนามคือเจตสิกที่เกิดร่วมกับตัวเองทีนี้เราก็ต้องมาไล่เจตสิก อเหตุกะสิบห้าดวงก็คืออกุศลวิบากเจ็ดนั้นมีเจตสิกเต็มที่สิบดวงนะเว้นวิริยะปีติฉันทะ นะอกุศลวิปากจิตเจ็ด ต้องไปดูที่จิตนะอกุศลวิปากจิตเจ็ด มีเจตสิกเต็มที่ เท่าไหร่ฮะเลขเยอะที่สุดในแถวนั้นอะ สิบ อย่างนี้นะเอามาเต็มที่เลยรวมมาสิบ อเหตุกะกุศลวิปากจิตแปดมีตัวเลขแถวนั้นเต็มที่เท่าไหร่ฮะ สิบเอ็ด สิบบวกสิบเอ็ดเป็นสิบเอ็ดอย่างนี้นะ <laughs> ใช่ไหม คือไอเหสิบห้าดวงนี้มีเจตสิกเต็มที่เท่าไหร่อ่ะสิบเอ็ด <laughs> เข้าใจนะฮะอ่าไล่ลงมาไล่จิตลงมา มหาวิปากจิตแปดมวิแปด มีเจตสิกตัวเลขเยอะที่สุดเท่าไหร่ สามสิบสาม นะเอาสิบเอ็ดมาบวกสามสิบสามนะ <laughs> ไล่ลงมาไล่จิตลงมารูปาวจระวิปากจิตห้าตัวเลขเยอะที่สุดในวงกลมนั้นเท่าไหร่ดวงจิตสามสิบห้า นะเพราะฉะนั้นรูปาวจระวิปากจิตห้าตัวเลขเยอะที่สุดเจตสิกนะสามสิบห้า เอาสิบเอ็ดมาบวกกับสามสิบสามมาบวกกับสามสิบห้าอย่างนี้นะ กลุ่มสุดท้ายอรูปวิปากจิตสี่ใช่ไหมฮะอรูปวิบากสี่ มีเจตสิกเกิดร่วมเต็มที่เท่าไหร่ฮะตัวเลขเขาสามสิบ เอามาบวกกันให้หมดเลย สิบเอ็ด สามสิบสาม สามสิบห้า สามสิบ เจตสิกทั้งหมดนี้เมื่อรวมกันแล้วนับแล้วไม่นับอีก <laughs> ได้เต็มที่เท่าไหร่ฮะ สามสิบห้า นะนะเพราะฉะนั้นเราได้ละเจตสิกเต็มที่สามสิบห้านี้ เป็นเจตสิกที่เข้าประกอบกับโลกียะวิปากจิตสามสิบสอง จิตสามสิบสอง มีเจตสิกเกิดร่วมสามสิบห้าอย่างนี้ก็ได้นะ เข้าใจนะฮะทันนะเอ้ยพงึกพงึกนี่คือโอเค <laughs> โอเค หลังจากนั้นเราก็ต้องมาดูว่า เมื่อมีวิญญาณ มีนามนามก็คือเจตสิกทั้งหมดสามสิบห้าทีนี้ก็ต้องมีรูป เจตสิกสามสิบห้าเรียกว่านามนะคะในหัวข้อนี้นะในหัวข้อนี้เจตสิกสามสิบห้าเรียกว่านามนะคุณช่อใจนะคุณนุชนะ คุณจันฉายทันนะคะอ่าทันละ เพราะนั้นนามมีสามสิบห้าทีนี้ต้องมีรูปรูปที่เกิดกับจิตกับเจตสิกเหล่านี้ใช่ไหมคะอ่าก็แล้วแต่ว่ารูปนี่เกิดตรงไหน ตั้งแต่อุปาทขณะของปฏิสนธิจิตเป็นต้นมา มีรูปเกิดได้เท่าไหร่ฮะอาจารย์ศรีสุดาคะ สามกลาบใหญ่นะ กายะทะสกกลาบ ภาวะทะสกกลาบวัตถุทะสกกลาบ แสดงว่ากายะมีสิบสิบรูป ภาวะมีสิบรูปใช่ไหมวัตถุก็มีสิบรูปก็คือกลาบมีกลุ่มกลุ่มของรูป แต่ละกลุ่มนั้นจำไว้ให้ดีว่า สิบก็จริงอะแต่ละกลุ่มจะต้องมีอวินิพโภครูปแปดทุกกลุ่มเลยนะ เพราะมันเป็นรูปที่แยกจากกันไม่ได้ และอวินิพโภครูปแปดนี่เดี๋ยวเขาจะมีบทบาทไปตลอดไงฮะเข้าใจนะเออเขาจะมีเขาจะมีแสดงอยู่เรื่อยๆว่าเขาเป็นดาราดังนะ <laughs> เขาเป็นดาราดังนะ อ่าทีนี้เราก็พอจะทราบคร่าวๆว่า เมื่อวิญญาณเกิดเป็นปัจจัยให้นามเกิดนามก็คือเจตสิกที่เกิดร่วมกับตัวนะคะ เป็นปัจจัยให้นามเกิดนามก็จะต้องมีรูปด้วยเพราะนั้นวิญญาณเป็นปัจจัยให้นามรูปเกิดขึ้นมา เมื่อนามรูปเกิดขึ้นมาแล้วเป็นผล ถูกไหมฮะนามรูปเป็นผลของวิญญาณใช่ไหม ได้พูดย้อนไป มองย้อนไปให้ได้นะเมื่อนามรูปเป็นผลตอนนี้เขาจะกลายมาเป็นตัวเหตุ เข้าใจใช่ไหมฮะคือมีเหตุมีผลมีเหตุมีผล มีสภาพธรรมนี้เกิดสภาพธรรมนี้เป็นผลอย่างเงี้ยนะสภาพธรรมนี้เป็นเหตุสภาพธรรมนี้เป็นผลอย่างเงี้ยเข้าใจเนาะไอ้นั่นตอนนี้หัวข้อคือนามกับรูปเนี่ยจะต้องเป็นเหตุคือเป็นปัจจัย ให้กับอายตนะ อายตนะนี่ในหัวข้อเรียกว่าสลายตนะใช่ไหมคะทีนี้เราก็ต้องมาดูในหนังสือกัน เพราะอะไรท่านจึงเรียกว่าสลายตนะ เรามาเปิดหนังสือหน้าห้าสิบเจ็ดนะฮะ